กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้มาอยู่กับโอ้ช่างประดิษฐ์อีกแล้วนะครับ ก็เป็นสภาพเพิ่งตื่นนะพี่น้องเนาะ ดูดิ ยังอยู่ในที่นอนนะครับ ยังไม่ได้เก็บที่นอนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการเก็บที่นอนนะครับผม เดี๋ยวฝากพี่น้องไว้ขอบหน้าต่างก่อนนะ คำว่าจบนะครับ จบนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่บนบ้านนะครับผม ก็ยังไม่ได้ไปลงไปข้างล่างนะ เนี่ย ยังอยู่บริเวณบนบ้านนะครับ นี่ เป็นสภาพคนเพิ่งตื่นเนาะ น้ำทำท่ายังไม่ได้อาบเลยนะครับ ว่าจะเอา FC เข้าไปอาบน้ำเลยอยู่ แต่ก็คงไม่กล้าหรอกนะ ดูหน่อยนะ รถใครมาวะ มีรถเข้ามาด้วยนะครับ นี่เป็นที่นอนของผมเองนะครับนี่ ใครเห็นสภาพผมนอนนะครับ นี่เป็นห้องหน้าต่างนะครับ นี่ก็จะเป็นบนบ้านแล้วนะครับ เนี่ยพี่น้องเห็นมีรถเข้ามาด้วย มีรถกู้ภัยเข้ามาด้วย อันนี้ก็จะเป็นห้องพ่อนะครับนี่ อันนี้จะเป็นห้องพ่อ นี่ ตรงนี้จะเป็นห้องพ่อนะ นี่ก็จะบนบ้านจะมีถึงเตาหมูด้วยนะ มีนาฬิกา มีอะไรไม่รู้ เอาละพี่น้อง ขอแอบดูกันดิ ใครทำอะไรวะ อันนี้ก็จะเป็นห้องยายนะครับนี่ ห้องยาย ห้องยายต้องมีหิ้งพระไว้ด้วยนะครับ มาดูนะครับ แล้วห้องพ่อมีอะไรมั่งนะ เปิดได้นะ โอ้โห พี่น้องเอ้ย ดูห้องพ่อนะครับ นี่ เละเลยห้องพ่อ แกไม่ค่อยอยากมาอยู่นะ นะ ดูดิ นะ อะไรก็ไม่รู้ ที่คีบแบต หลอดไฟ อะไรก็ไม่รู้ ดูดิ หยอกแยกเต็มห้องแกเลย นี่นะครับ เขาเรียกว่าคนไม่ค่อยอยากรักษาห้องสักเท่าไหร่นะครับ นี่ นี่แหละ มันจะเป็นอย่างนี้นะพี่น้อง ถ้าคนไม่รักษาห้องมันจะรกๆ อย่างนี้นะ ดูดิ ไม่ค่อยอยากรักษาห้องนะ แกนี่เล่นของด้วยนะครับ นี่เห็นไหม แกเล่นของด้วยนะครับ แต่อย่าไปยุ่งกับของแกนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ